กราบเรียนอาจารย์ประจำรายวิชาและท่านผู้ชมทุกท่าน กับผมนายนันทวัฒน์ เนตรวัน คณะวิศวกรรมศาสตร์ จากการที่ได้รับมอบหมายให้กลับมาทำแบบฝึกหัดท้ายบท บทที่ 5 วิชาการออกแบบดีไซน์ เรามาดูโจทย์กันเลยครับ โจทย์มีอยู่ว่าข้อ 7 นะครับ ชิ้นงานดังรูปที่ 4.14 เป็นท่อนโลหะกลมตันทำจากเหล็กกล้า AISI 1020 HR มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง D แรงกระทำมีขนาดดังนี้คือ F เท่ากับ 3 กิโลนิวตัน P เท่ากับ 10 กิโลนิวตัน T เท่ากับ 200 นิวตันเมตร กำหนดค่าความปลอดภัยเท่ากับ 3 จงหาขนาด d โดยใช้ทฤษฎีความเค้นเฉือนสูงสุดนะครับ จากรูปที่ 4.14 เรามาทำกันเลยครับ วิธีทำนะครับ จากตารางที่ขอ 2 Strength Y เท่ากับ 43.43 KSI 43 จากไหนเรามาดูนะครับ จากตาราง นี่ครับ วัสดุ AISI 1020 HR Strength Y เท่ากับ 43 จากนั้นนำมาคูณกับค่า KIS นะครับ ก็จะได้ 296.48 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ หาความเค้นดัดนะครับ Strength เท่ากับ MC ส่วน I เท่ากับ 32 M ส่วนพาย d กำลัง 3 เท่ากับ 32 คูณ 3,000 นิวตันคูณ 1,000 มิลลิเมตร ส่วนพาย d กำลัง 3 เท่ากับ 30.55 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ส่วน d กำลัง 3 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ หน่วย ความเค้นเฉือน shear เท่ากับ TR ส่วน J เท่ากับ 16T ส่วนพาย d กำลัง 3 เท่ากับ 16 คูณ 200 คูณ 1,000 หารด้วยพาย d กำลัง 3 กดเครื่องคิดเลขก็จะได้ 1.01 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ จากนั้นเรามาหากอกันเลยนะครับ ทฤษฎีความเค้นหลักสูงสุด Strength 1 Strength 2 เท่ากับ Strength ส่วน 2 บวกลบ วงเล็บเปิด strength ส่วน 2 ยกกำลัง 2 บวก shear ยกกำลัง 2 วงเล็บปิด 1 ยกกำลัง 1 หาร 2 เท่ากับ 30.55 คูณ 10 ยกกำลัง 6 หารด้วย 2d ส่วน 3 บวกลบ คูณ 30.55 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ส่วน 2d ยกกำลัง 3 บวก วงเล็บ 1.01 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ส่วน d ส่วน 3 วงเล็บปิด ยกกำลัง 2 วงเล็บปิด ยกกำลัง 1 หาร 2 นี่คือค่าที่คำนวณได้นะครับ 15.27 บวก 15.30 เท่ากับ 30.57 มีบวกก็ต้องมีลบนะครับ 15.27 ลบ 15.30 เท่ากับ 0.03 strength 1 strength 2 เท่ากับ 30.57 คูณ 10 ยกกำลัง 6 หาร d กำลัง 3 0.03 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ส่วน d กำลัง 3 นี่ครับ ค่า 2 ตัวนี้คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ บวกลบ จาก shear y ส่วน n เท่ากับ strength 1 แทนค่าก็จะได้ 296.48 ส่วน 3 เท่ากับ 30.57 คูณ 10 ยกกำลัง 6 หารด้วย d ส่วน 3 d 3 ย้ายข้างนะครับ ย้ายตัวนี้ลงมาหารแล้วก็ย้าย 3 ขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะได้ 309329.4657 แล้วก็ทำการถอด square root นะครับ ก็จะได้ d เท่ากับ 63.63 มิลลิเมตรนะครับ หาที่เราต้องการหาคือนี่นะครับ ทฤษฎีความเค้นเฉือนสูงสุด shear max เท่ากับ stress 1ลบ stress 2ส่วน 2 เท่ากับ 15.30 คูณ 10 ยกกำลัง 6 หารด้วย d 3 shear max เท่ากับ shear y ส่วน n เท่ากับ shear y ส่วน 2 n นะครับ แทนค่า 296.48 ส่วน 2 คูณ 3 3 คือค่าความปลอดภัยนะครับ เท่ากับ 15.30 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ส่วน d ส่วน 3 d ส่วน 3 เท่ากับ เราก็ทำการย้ายข้างสมการนะครับ 15.30 คูณ 10 ยกกำลัง 6 คูณ 2 คูณ 3 ส่วน 296.48 d 3 เท่ากับกดมาก็จะได้ 309633.0275 แล้วก็ทำการถอด square root 3 นะครับ เพราะฉะนั้น d เท่ากับ 67.65 มิลลิเมตร ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ